สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆของช่อง Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ นั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่ดาวจันทร์นั้นทำการเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ และดาวจันทร์ก็โคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของตัวเอง ได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งดาวพระจันทร์นั้นมีความสำคัญมีอิทธิพลต่อสรรพสิ่งบนโลกอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นการเกิดปรากฏการณ์ในครั้งนี้ก็ย่อมส่งผลส่งอิทธิพลต่อสรรพสิ่งบนโลกไม่มากก็น้อยค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่า สิบสอง ลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวกุมภ์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไร ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญนั่นก็คือการที่ดาวพระจันทร์ดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีกุมภ์โคจรเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกุมภ์และได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา การเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ ดาวพระจันทร์นะคะอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งมากคือเป็นเกษตราธิบดีอย่างที่สมัยบอกไป แม้ว่าปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญจะเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆแต่ก็ถือว่าให้ผลได้ยาวนานไปเกือบประมาณหนึ่งเดือนเต็มเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงที่เกิดพระจันทร์เพ็ญนี้นะชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านใดที่มีอุปสรรคมีปัญหามีศัตรูมีคู่แข่งรวมไปถึงเรื่องราวของคดีความต่างๆ ก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไป ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินการทอง มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน มีปัญหาเกี่ยวกับการหมุนเงินไม่ทัน ในระยะนี้หลังจากที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญปัญหาเหล่านั้นจะคลี่คลายค่ะคุณจะหมุนเงินได้คล่องมากยิ่งขึ้นใครที่ติดติดขัดขัดทางการเงินก็จะมีทางออกทางแก้เข้ามาและชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคดีความมีเรื่องการปะทะมีเรื่องของความขัดแย้งการแบ่งสรรปันส่วนที่ไม่ลงตัวลงรอยก็จะมีโอกาสได้เคลียร์ได้พูดจากันได้หาข้อยุติได้หาทางออกที่มีความพึงพอใจระหว่างคุณและคู่กรณีแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เคยถูกคดโกงนะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนแล้วไม่ได้รับผลไม่ได้รับประโยชน์ไม่ได้รับกำไรมาในระยะนี้คุณอาจจะถอนตัวทันและมีเกณฑ์ที่จะได้เงินต้นบางส่วนกลับมาคืนด้วยนะคะลำดับต่อมาชาวลัคนาราศีกุมคะในระยะที่ดาวพระจันทร์ดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนอริและเกิดเป็นพระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ตัวคุณจะได้เจอกับงานที่ท้าทายได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆคำว่าอริเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเรื่องของศัตรูเรื่องของเพศภัยต่างๆเรื่องของอุปสรรคปัญหาเพียงอย่างเดียวแต่มันก็ยังหมายถึงความยากความท้าทายหมายถึงสิ่งที่ไม่ถนัดชาวลัคนาราศีกุมควรจะทำตัวให้เปิดกว้างเรียนรู้พร้อมรับสิ่งใหม่เพราะช่วงนี้เป็นจังหวะที่คุณจะได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำบางคนไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะต้องมาทำงานเกี่ยวข้องกับทางออนไลน์ก็มีโอกาสที่จะได้เข้าเกี่ยวมาทางออนไลน์บางคนไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องมาคอย support คนดังหรือมีชื่อเสียงก็มีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามาใกล้ชิดกับคนดังหรือมีชื่อเสียงแบบนี้เป็นต้นค่ะ สมัยก็เพียงแต่ยกตัวอย่างงานให้ฟังเพื่อที่คุณจะได้เห็นภาพนะคะว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้ทำมาก่อนนั่นเองค่ะหรือบางคนก็อาจจะได้เจอกับงานยากมีโปรเจกต์ยากมีโปรเจกต์ที่มันท้าทายเข้ามาแล้วคุณต้องเข้าไปร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้แนวทางของการบุกเบิกเริ่มต้นสิ่งใหม่มันค่อนข้างชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ในระยะนี้นะคะจะมีเพื่อนสนิทจะมีญาติพี่น้องหรือคนที่ใกล้ชิดคุณจะเข้ามาพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะมันเป็นไปได้หลายประการค่ะคือ หนึ่ง คุณอาจจะต้องหยิบยื่นมือไปช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือคนสนิท สอง คุณต้องอาจจะขอความช่วยเหลือจากคนสนิทจากญาติพี่น้องกลับกลายเป็นว่าทางคนสนิทคุณนั่นแหละที่ต้องหยิบยื่นมาช่วยเหลือคุณตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณนะคะและลำดับที่สามอาจจะมีเกณฑ์ร่วมหุ้นร่วมลงทุนโดยการใช้เงินใช้ทองทำอะไรบางอย่างกับญาติกับคนในครอบครัวหรือกับเพื่อนสนิท ลำดับที่สี่จะมีการจัดการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินการทองกับคนรอบข้างกับทีมงานกับเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้องค่ะระยะนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับผู้คนที่อยู่รายรอบตัวคุณนะคะถ้ามีการคุยกันหรือเจรจากันในเรื่องของผลประโยชน์มันค่อนข้างที่จะลงตัวและมีความพึงพอใจค่ะ นอกจากดาวพระจันทร์จะเกิดเพ็ญและเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้แล้วดาวพระพฤหัสบดีก็ยังโคจรอยู่ที่ราศีเมษดาวพระอาทิตย์ก็ยังโคจรอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งราศีเมษและราศีมังกรถือเป็นราศีแม่ธาตุดาวพระจันทร์เองก็เป็นเกษตราธิบดีในราศีกรกฎถือว่าเป็นราศีแม่ธาตุเช่นเดียวกันอิทธิพลค่อนข้างรุนแรงค่ะเมื่อดาวมาสถิตอยู่ในราศีแม่ธาตุจะส่งผลได้มากกว่าที่ไปอยู่ในราศีอื่นๆต้องอธิบายกันให้เข้าใจแบบนี้ความแรงพลังงานจะเกิดขึ้นเยอะเมื่อดาวพระจันทร์มาอยู่ในราศีแม่ธาตุน้ำอย่างราศีกรกฎมีเกณฑ์ส่งผลให้ศัตรูแพ้ภัยอุปสรรคปัญหาคลี่คลายรวมไปถึงโอกาสใหญ่ๆโอกาสใหม่ๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เป็นเพศหญิงอาจจะมีคนที่คอยหมั่นไส้หรือว่านินทาลับหลังหรือทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงบ้างและชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่เป็นเพศชายอาจจะมีคู่อริคู่ศัตรูคนที่ไม่ค่อยชอบหน้าคุณแอบเล็งแอบมองอยู่บ้างอย่าไปใส่ใจอย่าไปกังวลตรงจุดนั้นขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นในความดีและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ดาวพระพฤหัสดาวลาภะและดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณสถิตอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุไฟอยู่ในเรือนสหัชชะช่วงนี้ต้องมุ่งมั่นในการติดต่อประสานงานกับผู้คนลักษณะงานใดที่ข้องเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมากจะให้ผลสำเร็จมากกว่าการทำงานคนเดียวลักษณะงานใดที่ต้องอาศัยการเดินทางการเจรจาการใช้ปากการใช้วาจารวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์จะมีความสำเร็จค่ะเพราะดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้าเป็นปกติหลังจากโคจรวิปริตมานานเกือบห้าเดือนเต็มนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็สถิตอยู่ที่ราศีมังกรอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาซึ่งอยู่ในราศีแม่ธาตุดินนะคะในช่วงนี้คุณต้องใจเย็นๆให้มากทำตัวเหมือนแผ่นดินทำตัวให้หนักแน่นเหมือนดินเพราะฉะนั้นใครที่มีคู่มีคนรักถ้ามีเกณฑ์ทะเลาะหรือว่าผิดใจกันหรือพูดจาไม่เข้าหูกันอย่าเพิ่งตอบโต้ค่ะให้ใจเย็นๆเข้าไว้ไม่อย่างนั้นถ้ายิ่งตอบโต้มันจะยิ่งเป็นการต่อความยาวสาวความยืดให้นิ่งใจเย็นรอให้แต่ละฝ่ายนะสงบลงแล้วค่อยเคลียร์ค่อยเจรจากันแบบนี้จะดีที่สุดค่ะและถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีกุมต้องมีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนให้ศึกษาในเรื่องของเอกสารข้อตกลงหรือเงื่อนไขต่างๆให้ดีระวังข้อผูกมัดที่คุณจะแก้ไม่ออกในภายหลังนะคะ นอกจากนั้นยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากต่างเพศค่ะ ได้เงิน ได้งาน ได้รับการช่วยเหลือจากคนต่างเพศ และอาจจะได้รับมาแบบลับๆ โดยที่เขาไม่เปิดเผยก็ได้ หรือตัวคุณไม่จำเป็นต้องเปิดเผยบอกใครก็ได้ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จและส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมก็ยังถือว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอยู่มากเลยนะคะสำหรับบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวในระยะนี้ด้วยค่ะดังนั้นมองว่าในช่วงที่ดาวพระจันทร์ที่โคจรอยู่ในเรือนอริ เป็นเกษตราธิบดีและเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้น เจอกับงานที่ท้าทาย เจอกับเรื่องที่ยุ่งยาก แต่โอกาสสำเร็จก็ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ